สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ในวันนี้ ผมจะมาพูดถึง สิ่งที่ผม ได้พูด ได้เคยบอกกล่าวไว้นะครับ <coughs> แป๊บหนึ่งสักครู่นะ ผมจะใช้ค่านี้นะครับ ค่า9นะ แล้วก็ค่า50นะในการบอกเทรนด์นะ หรือเพื่อนๆจะใช้แค่2เส้นแบบนี้ก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันหมดเลย เพราะว่ามันเป็นจุดบอกแนวโน้มทั้งหมดนะ ส่วนตัวไม่ได้ซีเรียสครับ เพราะว่ามันเป็นทั้งโอกาสนะ โอกาสด้วยหลายๆอย่างนะ อันนี้นะ เรามาวิเคราะห์เทรนด์กันนะ ว่าหรือว่าการวางแนวเข้านะ เราต้องบอกก่อนนะ ไม่ได้เป็นการแนะนำการลงทุนใดๆทั้งสิ้น เป็นการสอนนะครับ สอนแนวคิดนะ แนวคิดเลยนะ ไม่ใช่เทคนิคการเทรด 100% เป็นแนวคิดนะครับ ในมุมมองเนี้ยผมมองว่าราคานะครับ มีโอกาสที่จะลงต่อนะ ลงต่อมาถึงตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะ อะไรเงี้ยนะ อันนี้สิ่งหนึ่งที่มันจะทำนะ และมันมีโอกาสทำ นี่ แนวเบรกนะครับ ที่มีโอกาสนะ กระแทกตัวลงมา และเด้งกลับขึ้นไป โอเคเนาะ ในระยะสั้นๆ ถ้าลงมา จะเด้งกลับขึ้นไปได้นะ จะมีแรงซื้อหนักๆเลยแถวๆนี้นะ แถวๆเนี้ยนะ มันจะมีแรงซื้อหนักๆเลยนะ ตรงนี้นะ ตรงนี้เราจะเห็นว่ามี โซนซื้อขายอยู่ตรงนี้ อันนี้ผมไม่ค่อยเก่งเรื่องตัวนี้นะ แต่เอาเป็นว่าแบบนี้กันนะ คือ เอาย้อนหลังไปด้วยเลยก็ได้นะ ได้ไหม มันมีที่ในของ Trading View นะครับเราจะเห็นว่า เขาวางแผนรับไว้แถวไหนมั่งนะ นี่จะมีโชว์นะ ผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องเครื่องมือเมื่อกี้นี้เท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันจะมีนะ อันนี้ เรามาพูดกันนะ ถึงสิ่งที่มันทำนะครับ อย่างแรกเลยเส้นนี้นะ Trend line นะ Trend line ที่เป็นโซนของ การวางนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้คือโซนที่จะถูก SL นะข้างล่างนี้นะ ถ้าเกิดว่าเข้าก่อนนะวางแผนรับก่อนเนี่ยถ้าเด้งกลับขึ้นไปก็กำไรไปแต่ถ้าวางแผนเข้าก่อนเด้งลงมาก็จบนะอันนี้คือหลักอย่างหนึ่งนะ ส่วนตัวจะรอสัญญาณ นะว่าตัดกันกลับขึ้นไปไหมนะของ RSI และ MACD นะ ถ้าตัดผมก็โอเคนะตัดก็ คือตัดนะก็กำไรก็คือกำไรนะ อันนี้ ผมดูในเฟรม4ชั่วโมงนะครับเราเห็นนะ สิ่งหนึ่งเลยนะเราเห็น ตรงนี้ แล้วก็ข้างบนนะครับ อย่างนี้ก่อนนะ แล้วก็ด้านล่างนะซึ่งเป็น อุปทานนะของ พวกนี้นะ เราดึงอันนี้ไปก่อนเลยนะครับเพราะว่านี้เป็นตัวหลักนะ สมมุตินะถ้ามันลง ถ้าราคาหลุดสามารถหลุดตรงนี้ได้นะครับก็จะลงยาวนี่เลยนะ ซึ่งคิดว่าตรงนี้เป็นแนวที่หนาอยู่นะ โอเคเนาะแนวนี้เป็นแนวที่หนาอยู่นั่นแสดงว่าโอกาสที่จะลงกระแทกลงมาเนี่ยมันก็มีสูงนะ อันเนี้ยในส่วนตัวผมจะไม่เซลเพราะว่าผมเล่นขาบ่ายนะ ผมก็รอนะผมก็จะรอนะครับ ผมจะรอในส่วนของ การลงมาทดสอบนะแนวนี้ ในเฟรม5นาที นะครับแนวนี้ในเฟรม5นาทีนะถ้าเกิดว่า RSI บอกบวกนะและตรงนี้ช่วยยืนยันสัญญาณเป็นสีอ่อนลงนะ ก็โอกาสที่จะบายสวนกลับไปรอบหนึ่งสั้นๆก็ได้นะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่านะถ้าเกิดว่าอันนี้ผมให้พูดให้ฟังเลยนะครับว่า ถ้าเกิดว่านะ การมองทิศทางของการสวน ถ้าเรามองว่าลูกนี้มันเป็นลูกเดียวกัน นะ ก็จับอย่างนี้ เห็นไหมครับมันลงมาต่ำกว่า 0.75 แล้วนะครับ นั่นแสดงว่า ตรงนี้ถือว่าจบไปแล้ว ในนี้เราก็เปลี่ยนทิศถ้าลงมาถึงตรงนี้จริงนะครับถ้าลงมาถึงจุดไหนแล้วกลับขึ้นไป นะเราก็เปลี่ยนจากการจับนะสมมุตินะครับ จับแบบนี้ โอเคเนาะ เพื่อหาอะไรครับเพื่อหาจุดรีบาร์ขึ้นไป นะหรือว่าจุดทำกำไรตามรอบของ แนวคิดอย่างนี้นะครับโอเคเนาะ ต้องบอกก่อนผมไม่รู้นะครับว่ามันการตีที่ถูกต้องตามหลักการเป็นยังไงนะ แต่ว่าผมมัน ให้ความแนวคิดคร่าวๆแบบนี้แล้วกันสมมติว่าลงมาที่ตรง โซน SL นะและดันกลับขึ้นไปเราวัดแบบนี้ก็ได้ นะจากจุดนี้มาถึงจุดนี้ซึ่งมันก็เยอะนะครับ สมมติว่าเรามองแบบนี้นะ จุด50อยู่ตรงนี้ นะจุด50อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับ จุด30อยู่ตรงนี้ ถ้ามาถึงตรงบริเวณนี้ ขายหรือว่าถึงตรงนี้ขายก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้อง 100% นะไม่จำเป็นต้อง 100% นะตรงไหนก็ได้นะอยากขายตรงไหนก็ขาย จากตรงนี้มาถึงตรงนี้ก็เยอะแล้วนะครับ อันนี้ผมจะวัดให้ดูเนาะถ้าลงมาแตะ แล้วเกิดแรงซื้อกลับไปถึงบริเวณนี้นะ3 เปอร์ ก็ถือว่าเยอะนะ ถ้าเกิดว่า จากจุดนี้นะครับขึ้นมาถึงตรงนี้6 เปอร์ ขึ้นมาถึงตรงนี้8 เปอร์เห็นไหมครับ ขึ้นมาถึงตรงนี้10 เปอร์ถามว่ารู้ไหมว่าขึ้นมาถึงไหน ก็ไม่รู้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ มีโอกาสนะ และความเป็นไปได้นะ ในการเข้าถึงนะ โอกาสและความเป็นไปได้ในการเข้าถึงนะครับเดี๋ยวจะบอกให้แป๊บนึงนี่ อันนี้เป็นโซนหลักก่อนนะ ตรงนี้ แล้วก็ ยอดเนาะ ตรงนี้เป็นจุดที่เป็นแนว อีกแนวหนึ่งนะครับ โอเคเนาะตรงนี้เป็นโซน ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ผมจะใช้นะครับ แบบนี้ก็ได้นะ ยอดนี้นะเป็นตัวเบรกนะ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปในเนื้อบทความที่แล้วนะครับ พฤติกรรมซ้ำๆของ ราคาที่เกิดขึ้นนะ เมื่อถึงจุดหนึ่งจุดใดจุดหนึ่งนะ อาจจะมีแรง กลับลงมา อะไรเงี้ย มีการกระทำตามซ้ำๆแบบเดิมนะ เห็นไหมครับ มันลง มันขึ้นนะครับ มันลงแล้วมันขึ้น ขึ้นไปชนนะ เห็นไหม ไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านก็ลง อย่างนี้เป็นต้นนะ ตอนนี้ เมื่อเรามองแบบนี้ ถ้าเกิดนะ ถ้าเกิดว่านะ ราคานะครับ สามารถที่จะสวิงตัวกลับขึ้นไป ในระดับใดระดับหนึ่งก็ตามนะ แล้วหักลงก็ให้ระวังนะครับ มันจะลงต่อก็ได้ หรือมันแค่หักหลอกแล้วก็กลับขึ้นไป อะไรก็เงี้ยก็ว่าไปนะ อันนี้ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไง เอาเป็นว่าแนวคิดก็จุดเข้าทำกำไรก็จะมีอยู่ในกรอบของ demand supply นะครับ ในบริเวณนี้ของ 4 ชั่วโมงนะ แล้วก็ตรงนี้ถ้าไม่ผ่านนะครับ ก็ถ้ามีแรงสวนกลับขึ้นไปเราก็บาย อะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวทำอย่างนี้นะ งั้นคลิปนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่สนับสนุนนะ ในเรื่องของการดูวิดีโอนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ